ทำอะไรลูก สติ๊กเกอร์ อ๋อนี่อะไรคะงู ใช่ไหม นี่อะไร ปลา เฮ้ย อืม เอาเจ้าไทยด้วย คนเนี่ย คนนี้เป็นไผ่
มา
โอ้มามามา มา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  คนนี้น้องเพชรนะคะ
มามามา
มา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  มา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  ว้า
ไม่
โอ้โน
อืม
โอ้ โอ้ นี่ปลานี่แกะไม่ได้อันนี้เป็น ไอ้รูปภาพ นี่ไงก็ปลาหมึกหนูก็ปลาหมึกมาแปะปลาหมึก เนี่ยตรงเนี้ย <coughs> นี่ปลา ปลาปลาตรงนี้นี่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 ปลาปลาหนูก็ติดตรงนี้ไงลูกนี่ติดตรงนี้นะนี่ปลาอยู่ตรงนี้ เห็นไหม งูงูงูอยู่ไหนงู ไหนงู
อันนี้
อ๋อนี่นี่หนูก็ติดตรงนี้นี่ติดตรงนี้นี่
อันนี้
จ้า
งู
เอออันนี้งูงูหนูก็ติดตรงนี้ไงลูกนี่ติดตรงนี้นะนี่ตรงนี้อ่า อ่าติดตรงนี้ ตรงนี้นะโอ้ยไม่ใช่นี่นะ เฮ้ยงูอยู่ไหนอ่ะ ไหนอะไร
อันนี้
อะไรลูกดูก่อน ดูก่อน ว้าย ไปกินแมงกะพรุนไม่ได้ ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายดีดให้ดู
เย้
ตับ นี่ ไม่ได้นะ ตับนี่ ย่าอาบน้ำ ย่าแตงอาบน้ำอยู่อันนี้นี่เดี๋ยวยายดูให้นะอันนี้ปลาหมึกปลาหมึกอยู่ไหนลูกปลาหมึก นี่ไงปลาหมึกลูกนี่ไงนี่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 ตัวเนี้ยตัวเนี้ยมาติดตรงนี้นะ นี่นี่นี่
อันนี้ปูไปไหน
ไหนลูกไหน
ปู
ไหนอะไรอันนี้ปลาปลาฉลาม ปลาฉลามติดตรง
กับ
ติดตรงนี้ไง
ยังไง
นี่ตรงนี้ไง ปลาฉลามติดตรงนี้ไงนี่ไงนี่เห็นไหม อันนี้ปลาหมึกอ่ะปลาหมึกอ่ะปลาหมึกหนูติดตรงนี้หนูติดตรงนี้ โอเค โอเคค่ะถูกต้องค่ะ
ย่าน
ย่านย่านอะไรลูก
เป็นหมอ
ย่านยัง ย่านหมอโอ้ยน้องเพชรย่านหมอ อืม
อืม ก็แล้วเหรอ
พี่พลอยพี่พลอยกลัวไหม
กว่า
กลัวใครลูก กลัวใคร กลัวหมอ โอ้ย
แอน
เอแอนมด สวัสดีค่ะ สวัสดีเต้าแฝดมาแล้วค่ะ ขอดาวให้ยายยัง ขอดาวให้ยายหน่อย
กระดาว
อ่า โอ้ย โอ้ยมาเลื่อนความคิดเห็นข่อยหมด
ก็ก็ก็ไหนไหนไหน
ไหนไหนไหน
อื
น้องเพชรขอดาวให้ยายยังคะ
ม ไหน
ขอดาวให้ยายหรือยังคะ
ไม่เอา
อืมขอดาวปากเบอร์เบอร์ อืม ขอดาว
นี่คือปลา
<coughs> อ๋อนี่ไง นี่ไงนี่ไง ภาพมันหาย มือไปกดถือใส่บัว ป้าข่อยนอนคักนอนเนี่ย เมื่อวานนี่เนาะก็เวลานี่ก็นอนก็ไป วันนี้ก็คิด <coughs> บ่ได้นอนเนาะ เมื่อคืนนี่ไปกินกาแฟอยู่เมืองพ้นกับน้องอาร์ตกินกาแฟอยู่เซเว่น แก้วบักใหญ่อันซอกใหญ่เห็นไหม กินแล้วหลับมาแต่พุ่นล่ะ นี่มาหูเมียอยู่อัน อันมหาลัยธรรมศาสตร์นี่
นี่
อะไรลูก เอออ้าวยังมาติดคนน้องมานี่ ใครเอาอะไรมาติดยายนี้ เน็ตมันไม่ดีเท่าไหร่นะคะเน็ตเน็ตมันช้า เน็ตช้ามาก โอ้ย โอ้ยเนี่ยตั้งโทรศัพท์อีหยังที่เป็นสิ
อืม
เนี่ยตั้งสิเด นี่หวีตำมะฮุ่ง เพชรมากิน สองคนเลยนี่นี่เดี๋ยวเบิ่ง คนหนึ่งยันหลัง คนหนึ่งยันหน้าจ้ะวะยันคอย
No.
No
No.
no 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 กินกาแฟ กินกาแฟนอน <laughs> กินแล้วหลับเลย กาแฟไป อาจก็ขับรถดี ดี แซงเขาอยู่มัดคืนน่ะรถ
รถมาย่ำคืนพ่อมาอยู่
นี่มาแซงศิลปินผู้ไทยอยู่อันนี้สิหอดเฮานี่ เขากำลังมาอาจเลยว่าของเฮาอยู่โคราชผุนพะนะ <laughs> อิสระบุรีผุนพะนะ อันใจเกินร้อยมาลำก้นเขา
เขาเรียนอยู่สนามใด
เออ มินของเฮามินบุรีใส่มือแรง
ปั๊บ
อีกทางไหน
จักเลี้ยวไปสิจัก
<laughs> เอ้า
ปั๊บ
อากูกลับ
เขาก็ใหม่ดิ
เออ หนู เอาออกมาสิออกมาสิเนาะ ย่ากัดมือเราย่าบ่เป็นแต่เอามาให้ได้
มันนิ่มแล้วมันยำนี่
โอ้มาเดี๋ยวนี้
เอามาจะใส่เวนใส่อาตีแหนบแหนบมา
ออกมาลูกออกมาแอะแอะเร็วเร็วมาออกมาออกมาแอะแอะแอะไม่เอาไม่เอาไม่เอาแอะแอะแอะไม่เอาไม่เอา
คายออกคายออกคายออก
มามาแอะแอะจะมือ ออกมาออกมา โอเค
โอเค โอเค
No, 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 no.
หวีจะใส่มาอย่าหวีผมเร็ว
วิริยะ
อย่ากดอย่ากดอย่ากด อย่ากด
เอาโคราชดิกบัดนี้ ฮะ
มันกัดขาดมันเป็นดอกบักหลายเนาะ
ถูกกล้องยาย
อย่าไปกันเด้อบัดนี้ อย่าไปกัน
ฮะป้าไปใส่เอาดู
หนีดอกหนีจากดอกเอายากโทษ มาต้องมานำ ปิดไว้
โอ้ยกินเขาว่าได้เขาแข็งอย่า เขา เขาแข็งเขาแข็ง
มา
เขาแข็ง เขาโอ้ยเสียงเครื่องบิน
ไปเบิ่งแม่ไปเบิ่ง
เฮ้ เฮ้ เครื่องบิน
แม่ไปเบิ่งเร็ว
โอ้ยไดโนเสาร์ยังมาอยู่อันนี้หลายแท้นี่
หอบออกมานอนหมู่เช้านี่ล่ะ
ยานอนที่ใส่ นอนนี่เนี่ย
หมดแล้วเพราะหอบออกมาหมู่เช้านี่
เออ ว้าไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์อีลาขึ้นไหม
ขึ้น
ตื่นขึ้นมาเข้าเจ้าหนี้มันแล้วที่นี่ เอาไฟให้ได้ปิดตัวนี่ไหมนั่นไฟหน้าบ้านให้ได้ปิดอยู่ย่า
ปีจังของนี้มันได้
โอ้ ว่าได้ออกหน้าบ้าน ยายบีก็ว่าเห็นนี่ มึงไง ให้ปิดไฟอย่างอันอยู่มากล่ะมะ ยายปิดไฟก่อน ฟ้าแล้วยางออกยางเข่าอย่างนี้แล้วก็ว่าปิดไฟให้สักอัน โอ้ยรถเขาออกได้ยังไงล่ะล่ะ เออขี่รถโอ้ฝ่าวแลนมาขี่รถ ขี่รถแล้วสาวน้อย อยู่ปทุมเหมือนกันครับ เอาป้าป๋านึกมาอย่างปทุมป้าป๋านึก <coughs> เปิดน้ำไว้ใช่ไหมเนี่ย เนี่ย เออ ยายบีเปิดน้ำไว้
น้ำ
เออเปิดน้ำ เปิดน้ำยายเปิดน้ำไว้ไม่ได้นะลูก ยายซักผ้าอยู่ ว้าวรถไม่มีใครขี่เลยมีแต่ฝุ่นเลย เราจะไปขี่ไหนดีนะ เราจะไปขี่ไหนดีนะรถคันใหญ่เนี่ย อึดมาเลยอืมอืมพลอยพลอยพลอยขึ้นรถเลย อ่าน้องเพชรจะขับให้นะพลอย เฮินเฮินโอ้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 ไหวไหมไหวไหมเอาขึ้นดีๆขึ้นดีๆอึดอึดโอ้ยแข็งแรงมาก อ่าน้องเพชรโอ้พลอยกวาดบ้าน โอ้ พี่พลอยกวาดบ้านอยู่ลูก
อะไร
อ่ะอ่ะ อ่ะ
ตาตุ้มว่าเห็นบ่
น้องเพชรกวาด กวาด
ไม่เห็นตาตุ้มบ่ต้องตุ้มยังไง ไม่เห็นตาตุ้มบ่ต้องตุ้มยังไง
ไม่เจ้าลืม
อืม
เจ้าลืมข้าวผ่าตุ้มน่ะมันอยู่รถเก๋งเมื่อคืนเนี่ย
เอาแม่นบ่
ใช่ เจ้าไอ้ข่อยห่มน่ะมันอยู่รถเก๋งเออ
นี่ มันหลายขั้นบ่
เออ
จำบ่ได้
ยี่บีสับสนละ
สับสนสับสนสับสนโอ๊ยติดจ้ะ
บาดนี้
โอ
พารถเก๋งเหรอก็อยู่ขอนแก่นตัวบาดนี้
้ยจ้า จ้า แม่ซักผ้าจ้า
บอย
เอาน้องพลอย
น้ำ
ซักผ้า
อ่า
น้ำ
น้ำ
บอย
พลอย
ข่อยหัวตะปิดให้ว่าหันน้ำเจ้าอัน
ซักผ้าจ้า
นี่ละซักขาแล้วเจ้าก็ล่างรถนี่นี่นี่
ซักผ้ามันบ่ออกเลยเอานั่นมาถู
ยาย
คอมันดำ
เอา น้ำที่เจ้าซักแล้วเห็นไหมเจ้าลาดลงพื้นนี่ จังบ่มีฝุ่นนี่ย้ำนะเขาก็เอาสายยางสีดออกไปมันก็ไหลไปหน้าบ้านนี้
นี่บ่
เออ
เออ
จวด
เดี๋ยวเรียนที่ก็ว่าปกติอันคนมันนั่นต่อก็
เด็ก
เออซักผ้าแล้วก็
โอ้ยย่าเอาขี้หินขึ้นมาไหมล่ะลูก น้ำก็เขาจิเทถิ่มเขาเทใส่พื้นรถ อย่าเฮ็ดไม่เอา โน
เอา
ไม่เอา ไม่เอาบอกว่าไม่เอา
ฮะ เอาคุณด้วย
เออพลอย
โอ้ย
พลอย น้องเพชรบอกว่าไม่เอา
เพราะว่าอันหัวหน้าว่าอัน เขาเอานั่นเขาจับตายเพิ่นเพิ่นจับบ้านไป
บอก
อืมคนตัดตายเพิ่นก็นั่ง
ทั้งหมดเสียชีวิตกี่คนสามบ่
เพิ่นเขาทำหมายได้เลย
โอ้ยอย่าโยน โน่เว้ยเอายิ่งบอกอ่ะไม่เอาไม่เอาโอ้ย
โอ้ย น้องเล็กน้องน้องเล็กคนไหน
น้องเล็กนะเอาอย่าอย่า ไม่เอานะยายตีนะทีนี้นะ
ขึ้นนู่นเลยนะเดี๋ยวยายจะฉีดน้ำแล้วนะ
บอกไม่ฟังนี่ เอ
ขึ้นนู่นเลยนะเดี๋ยวยายบีจะฉีดน้ำแล้ว
ตีคนกันนะ
ไปไหนเลยมาจากจังหวัดแล้วแอนเย็นแอนออกยาก
นั่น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  เอาขึ้นกันขึ้นรถบัดนี้เอาเอาเอาคุ้มกันขึ้นรถบัดนี้เอาเออเออ เออ ไดโนเสาร์
มันนาว่า บ่ญาติเขายิงกันว่าแต่นี่เขากำลังยิงกัน
อยู่ไหน
อยู่มองอยู่คนละอยู่
อืม
นี่ล่ะนี่ล่ะ
ไม่ดึงอย่าดึงลูกอย่าดึงเดี๋ยวตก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  no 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 อย่าดึงอย่าดึงโอ้ย เออ
พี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 
เออ
มาอุ มานาคุณ
หนูเล่นหนูเล่นอยู่ของหนูต่างหาก อ่าอ่า
โอ้โห
เออเออเออโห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 
โอ้โห
อ้าวโอ้ยเนาะมาออกมาก็เป็นจังหนึ่งอีก มึงกันนะเหรอ มึงกันนะ ยายจัดการคนมึงกันนะ ยายบีไม่เลี้ยวขอยยิ่ใส่
นะ
หืไม่เลี้ยวขอยยิ่ใส่ยาย
เอาบ่
เอา
มาใหายไม่เยี่ยว
เอามาให้แน่
อันนี้ไงเลย
เร็ว
เลยบอกง่ายตีเลย
นั่นนั่นนั่นเดี๋ยวนี่นี่นี่มึงกันน่ะมึงกันน่ะฮะก็บอกยากแท้ ฮะไห้เนี่ยไห้เนี่ยสิไปใส่ฮะไปใส่นี่นี่ออกไปยังก็หุ่นห้อนแดดกลับคืนกลับคืนเดี๋ยวนี้ ไปเดี๋ยวนี้ไปแม่ แม่ไอ้แม่ไอ้แม่มึงกันน่ะมึงกันน่ะไม่เลี้ยวข่อยฮะไม่ยังยางหนีไว้แท้ เอ๊ะ
ไปไป ไปไปไป
อ่ะเอาขึ้นมาอีกมันยังมาญาติอีกฮะฮะ ฮะ ฮะฮะมึงกันน่ะมึงกันน่ะมึงกันน่ะฮะฮะ มาฟังดิมาฟังสิฮะฮะ ฮะมาญาติยายได้บ่ มาหุ่นน่ะเห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ เนี่ยเห็นบ่ ดูดูดู เนี่ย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 เห็นไหม นี่ นี่ เอาเก็บเก็บเข้าไป เก็บเข้าไปเร็วๆผู้ใดว่านขึ้นมาเก็บเข้าไปเลย เอ๊ ยายบอกว่าฟังความยายนี่ ผู้ใดบ่ฟังนี่เอา